สวัสดีครับ Merry Christmas มาพบกับพวกเราความรู้นอกห้องเรียนกับบรรยากาศหนาวๆ และการค้นคว้าครั้งใหม่ของพวกเรานะครับ
วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงเรื่อง ตุ๊กแกกัดไม่ปล่อยจนกว่าฟ้าร้อง เรื่องจริงหรือแค่ความเชื่อกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย
ครับ เป็นเรื่องที่ผมว่าเอ่อเราน่าจะเคยได้ยินกันมาทุกคนเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่โตมาต่างจังหวัดหน่อย ก็อาจจะเคยโดนผู้ใหญ่ขู่เรื่องนี้
ใช่เลยค่ะ เป็นคำขู่สุดคลาสสิกเลย
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่า เรื่องเล่านี้เนี่ยมันมีส่วนผสมของความจริงทางวิทยาศาสตร์ กับตำนานพื้นบ้านปนกันอยู่มากน้อยแค่ไหน ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันก็มาจากหลายมุมเลยครับ ทั้งเอกสารทางสัตววิทยา บทความวิทยาศาสตร์ หรือแม้กระทั่งเรื่องเล่าที่แชร์กันในโซเชียลมีเดียบ้านเราด้วยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ คือดิฉันว่าคำขู่นี้มันทรงพลังมากนะสำหรับเด็กๆ คือภาพตุ๊กแกมันก็น่ากลัวอยู่แล้ว พอมีเรื่องกัดไม่ปล่อย บวกกับต้องรอฟ้าร้องอีก โอ้โห ยิ่งไปกันใหญ่เลย งั้นขอเริ่มจากคำถามที่เบสิกที่สุดก่อนเลยนะคะ คือโดยปกติแล้วเนี่ย ตุ๊กแกมันเป็นสัตว์ที่จ้องจะกัดคนอยู่แล้ว หรือว่าเป็นแค่เรื่องเล่าเฉยๆคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ตุ๊กแกกัดคนได้จริงครับ
อ้าวก็จริงเหรอคะ
จริงครับ แต่คือมันไม่ใช่เพราะว่ามันดุร้ายหรืออยากทำร้ายเราโดยนิสัยนะครับ พฤติกรรมการกัดของมันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือ การป้องกันตัวล้วน
อ๋อ ก็เหมือนสัตว์ป่าทั่วไปที่เวลาจนตรอกก็จะสู้กลับว่างั้นเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นคนแล้วอยากจะเข้ามางับ
ๆ ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ตุ๊กแกตัวเล็กๆ อาศัยอยู่ตามบ้านเรา แล้วจู่ๆ ก็มีสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่กว่าตัวมันเป็นร้อยเท่าอย่างเราเนี่ย ยื่นมือเข้าไปใกล้ๆ
ค่ะ
ในมุมของมันนั่นคือภัยคุกคามถึงชีวิตแล้วนะครับ แหล่งข้อมูลอย่าง The Environmental Literacy Council ก็ระบุตรงกันเลยว่า การกัดของตุ๊กแกเนี่ยมันเป็นกลไกป้องกันตัวในวาระสุดท้ายจริง ๆ
แปลว่าถ้าเราเห็นมันเกาะอยู่บนกำแพงเฉยๆ แล้วเราก็อยู่ของเราไปไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมัน โอกาสที่จะโดนกัดนี่คือแทบจะเป็นศูนย์เลยใช่ไหมคะ
เป็นศูนย์เลยครับ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องเปลืองพลังงานมาไล่กัดเราเลย สิ่งที่มันอยากทำที่สุดเมื่อเจอเราก็คือ หาทางหนีและซ่อนตัวให้เร็วที่สุด การกัดจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันรู้สึกว่าไม่มีทางหนีแล้ว เท่านั้นครับ
พอเข้าใจภาพรวมแล้วค่ะว่ามันกัดเพราะกลัว แต่ทีนี้ภาพจำของคำว่าตุ๊กแกในหัวคนไทย มันไม่ใช่จิ้งจกตัวเล็ก ๆ ใช่ไหมคะ แต่มันคือตัวใหญ่ ๆ สีเทาๆ ฟ้าๆ มีจุดส้ม
ใช่เลยครับ ตัวที่ร้องเสียงดัง
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งไอ้ตัวนี้แหละที่เป็นจำเลยของเรื่องเล่าทั้งหมด ความสามารถในการกัดของมันแตกต่างจากจิ้งจกหรือตุ๊กแกพันธุ์อื่นมากไหมคะ
ๆ โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ และนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย ตัวที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่คือ ตุ๊กแกบ้าน หรือชื่อสากลคือโทเคเคโคครับ ถ้าเป็นจิ้งจกบ้านทั่วไปเนี่ย ต่อให้มันกัดเราจริง ๆ ก็จะรู้สึกเหมือนโดนไม้หนีบผ้าหนีบเบาๆ ไม่เจ็บไม่เข้าเนื้อเลยครับ
แต่พอเป็นโทเคเคโก
แต่พอเป็นโทเคเคโคนี่คือคนละสปีชีส์เลยครับ ข้อมูลจากหลายที่อย่าง reptiles magazine dot com ก็อธิบายตรงกันว่าโทเคเคโคมีกรามที่แข็งแรงมากอย่างไม่น่าเชื่อ
หรอคะ
ครับ แถมยังมีฟันซี่เล็กๆ คมๆ เรียงกันเป็นแผง ถ้ามันตัดสินใจกัดเพื่อป้องกันตัวเมื่อไหร่ การกัดของมันสามารถทะลุผิวหนังจนเลือดออกได้สบายๆเลย
โห ฟังดูน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลย แล้วประเด็นสำคัญที่ว่ากัดไม่ปล่อยล่ะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงทางชีววิทยาด้วยหรือเปล่า หรือเป็นแค่การขยายความให้ดูน่ากลัวขึ้น
เป็นเรื่องจริงทางชีววิทยาครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ มันมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า jaw locking หรือการขบกรามค้าง ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่พบได้ในโทเคลิเกโกจริง ๆ ครับ พอมันรู้สึกว่าถูกคุกคามถึงขีดสุด กรามของมันจะงับลงมาแล้วล็อกเอาไว้แน่นมาก เหมือนคีมล็อกเลย
เดี๋ยวนะคะ คือมันล็อกโดยอัตโนมัติเลยเหรอคะ ไม่ใช่ว่ามันตั้งใจกัดค้างไว้เอง
เป็นนกลไกจากสัญชาตญาณครับ กล้ามเนื้อกรามของมันถูกออกแบบมาให้มีแรงบีบมหาศาล และเมื่ออยู่ในภาวะตื่นตระหนกสุดขีด กล้ามเนื้อมัดนั้นก็จะเกร็งค้างเอาไว้ทำให้มันอ้าปากออกเองไม่ได้ง่าย ๆ
โอ้โห นี่คือจุดที่เรื่องเล่ากับความจริงมาเจอกันเลยสินะคะ คือมันกัดไม่ปล่อยได้จริง ๆ ทีนี้ถ้ามันเกิดขึ้นกับใครสักคนจริง ๆ สิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดเลยคืออะไรคะ เพราะปฏิกิริยาแรกของคนส่วนใหญ่คงการสะบัดแขน
นั่นคือสิ่งที่อันตรายที่สุดและห้ามทำเด็ดขาดเลยครับ คือการดึงหรือกระชาก
ทำไมล่ะคะ
เพราะยิ่งเราออกแรงดึงมากเท่าไหร่ ฟันของมันที่ฝังอยู่ในเนื้อเรา ก็จะยิ่งฉีกเนื้อเยื่อให้แผลกว้างขึ้น ลึกขึ้น แถมยังไปกระตุ้นให้มันยิ่งเกร็งกรามแน่นกว่าเดิมเข้าไปอีก
ฟังแล้วเจ็บแทนเลย แล้ววิธีที่ถูกต้องตามหลักสัตววิทยาที่เขาแนะนำกันคืออะไรคะ ถ้าเราดึงไม่ได้
หลักการสำคัญคือต้องทำให้ตุ๊กแกรู้สึกไม่ปลอดภัยในการกัดต่อไปครับ วิธีที่แนะนำกันตามข้อมูลของสวนสัตว์สมิธโซเนียนเลยนะฮะ คือการใช้น้ำราดเบาๆไปที่หัวมัน หรือค่อยๆ จุ่มอวัยวะส่วนที่โดนกัดลงไปในน้ำครับตรรกะคือตุ๊กแกเป็นสัตว์บก
อ๋อ
มันหายใจในน้ำไม่ได้ พอรู้สึกว่ากำลังจะจมน้ำสัญชาตญาณจะสั่งให้มันต้องปล่อยสิ่งที่กัดอยู่เพื่อหาทางหนีครับ
เป็นวิธีที่ฉลาดมากค่ะ คือเปลี่ยนสถานการณ์ให้มันกังวลเรื่องการเอาชีวิตรอดของตัวเองแทน โอเค ชัดเจนเลยค่ะว่ามันกัดแรงจริง กัดไม่ปล่อยก็จริง แต่พอได้ยินว่ากัดจนเลือดออกขนาดนี้ คำถามที่ผุดขึ้นมาทันทีเลยก็คือ แล้วมันมีพิษเหมือนงูหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ตามมาโดยอัตโนมัติเลยครับ และก็เป็นความเชื่อผิดๆที่อยู่คู่กันมาตลอด เรื่องนี้ยืนยันตามหลักวิทยาศาสตร์ได้ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า ตุ๊กแกทุกชนิดบนโลกนี้ไม่มีพิษครับ
อ้าว ไม่มีเหรอคะ แต่ทำไมบางคนบอกว่าโดนกัดแล้วปวดมากเหมือนมีพิษเลย
ความเจ็บปวดมหาศาลนั้นมาจากสองอย่างครับ หนึ่ง คือแรงบีบของกรามที่เหมือนคีมเหล็ก และ สอง คือบาดแผลจากฟันคมๆของมัน ไม่ได้มีสารพิษใดๆ ถูกฉีดเข้าไปในแผลเลยแม้แต่น้อย
ถ้าอย่างนั้นอันตรายที่แท้จริงของการโดนตุ๊กแกกัดมันคืออะไรกันแน่คะ ถ้าไม่ใช่เรื่องพิษ
อันตรายที่แท้จริงคือการติดเชื้อครับ
อ๋อ
เหมือนการโดนสัตว์อะไรก็ตามกัดจนเป็นแผลเปิด ในปากของตุ๊กแกก็มีแบคทีเรียสะสมอยู่ตามธรรมชาติ ถ้าฟันของมันเจาะทะลุผิวหนังเราเข้าไป ก็เหมือนพาเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายโดยตรง ถ้าไม่ล้างแผลให้สะอาด ก็อาจจะอักเสบบวมเป็นหนองได้ นี่คือความเสี่ยงของจริงเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ ก็เหมือนโดนตะปูตำที่ตัวตะปูไม่มีพิษ แต่เชื้อโรคที่ติดมาด้วยต่างหากที่อันตราย ทีนี้อยากรู้ว่าเคยมีใครศึกษาพฤติกรรมแบบนี้ในเชิงลึกบ้างไหมคะ คือมันน่าสนใจมากว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้มันสู้สุดชีวิตขนาดนั้น
มีครับ และผลก็น่าสนใจมากด้วย มีงานวิจัยชิ้นล่าสุดเลยที่เผยแพร่เมื่อปี สองพันยี่สิบห้า เขาศึกษาพฤติกรรมของโทเกกิโก้โดยเฉพาะเลย เพื่อทำความเข้าใจว่าอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้มันกัด
เขาทำการทดลองยังไงคะ
ทีมวิจัยเขาออกแบบการทดลองได้น่าสนใจมากครับ เขาแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มคนที่คุ้นเคยที่ให้อาหารตุ๊กแกทุกวัน กับกลุ่มคนแปลกหน้า
ค่ะ
และให้ทั้งสองกลุ่มลองมีปฏิสัมพันธ์กับตุ๊กแกในรูปแบบต่างๆกัน ตั้งแต่แค่เข้าไปใกล้ๆ ไปจนถึงการพยายามสัมผัสตัว
เพื่อจะดูว่ามันเลือกปฏิบัติไหมว่าถ้าเป็นคนที่ให้อาหารมันมันจะยอมให้จับโดยดีอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาตั้งสมมติฐานแบบนั้น แต่ผลที่ออกมากลับตรงกันข้ามเลย
เอ้าเหรอคะ
ครับ ผลการวิจัยสรุปได้ชัดเจนว่า ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่กระตุ้นให้ตุ๊กแกกัด ไม่ใช่ความคุ้นเคยกับคน แต่คือการถูกรบกวนอย่างกระทันหันครับ
เดี๋ยวนะคะ คือจะบอกว่ามันไม่สนใจเลยเหรอคะว่าเป็นเจ้าของที่ให้ข้าวมันกินทุกวัน กับคนแปลกหน้าที่เพิ่งเคยเจอ
เหนือกว่าอย่างสิ้นเชิงครับ คือถ้าการเข้าหาเป็นการคุกคามที่รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นมือของคนที่คุ้นเคยหรือคนแปลกหน้า ปฏิกิริยาของมันคือการกัดเหมือนกันหมดเลย
โห
นี่เป็นหลักฐานที่ตอกย้ำเลยครับว่า พฤติกรรมนี้เป็นสัญชาตญาณล้วนๆ ไม่ได้มีความรู้สึกผูกพันเข้ามาเกี่ยวเลย และที่สำคัญที่สุดนะครับ ตลอดการทดลองและในงานวิจัยทางชีววิทยาทั้งหมด ไม่เคยมีการบันทึกเลยว่า ตุ๊กแกจะกัดค้างไว้ จนกว่าจะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติบางอย่างเกิดขึ้น
และนี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์กับความเชื่อแยกทางกันอย่างชัดเจนเลยสินะคะ ในเมื่อวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าการกัดเป็นกลไกป้องกันตัว แล้วไอเดียที่ว่าต้องรอฟ้าร้องมันมาจากไหนกันแน่คะ
ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนโหมดจากการวิเคราะห์เชิงชีววิทยา มาเป็นการวิเคราะห์เชิงวัฒนธรรมแล้วครับ ถ้าเราไปดูแหล่งข้อมูลในบ้านเราอย่างบทความต่างๆ หรือเรื่องเล่าตามโซเชียลมีเดีย จะเห็นเลยว่าความเชื่อเรื่องนี้มันฝังรากลึกในสังคมไทยมานานมาก
จริงค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือ ในขณะที่ทุกคนพูดถึงความเชื่อว่าต้องรอฟ้าร้อง แต่ในขณะเดียวกันก็มีการแชร์วิธีแก้แบบพื้นบ้านควบคู่กันไปด้วย เช่นใช้น้ำราด หรือบางคนก็บอกให้ใช้งัดปาก ซึ่งมันขัดแย้งกับแนวคิดที่ว่าต้องรออย่างเดียวนะคะ
ประเด็นนั้นเฉียบแหลมมากครับ มันแสดงให้เห็นว่าลึกๆแล้ว คนก็รู้ว่าการรอเฉยๆอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด สำหรับที่มาของความเชื่อเรื่องฟ้าร้องเนี่ย เราอาจจะจัดให้อยู่ในประเภทตำนานพื้นบ้าน หรือโฟกลอร์ครับ
เป็นการเชื่อมโยงเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นพร้อมกันโดยบังเอิญหรือเปล่าคะ เช่น มีคนเคยโดนกัด แล้วบังเอิญวันนั้นฝนตกหนักฟ้าร้องพอดี
เป็นไปได้สูงมากครับ นั่นคือทฤษฎีหนึ่งเลย หรืออีกทฤษฎีก็คือ การที่คนสมัยก่อนต้องเผชิญกับประสบการณ์ที่น่ากลัว และเจ็บปวดจากการถูกกัดไม่ปล่อย พวกเขาอาจจะเชื่อมโยงความน่าสะพรึงกลัวนั้น เข้ากับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามที่สุด ที่พวกเขารู้จัก นั่นก็คือฟ้าผ่าฟ้าร้อง
เหมือนเป็นการสร้างเรื่องราวให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้น ให้ความหมายกับมันว่างั้นเถอะ
คล้ายๆ อย่างนั้นครับ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม สิ่งที่ยืนยันได้ก็คือ มันไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หรือบันทึกทางสัตววิทยาที่เป็นทางการแม้แต่ชิ้นเดียว ที่สนับสนุนความเชื่อมโยงนี้เลยครับ
โอเคค่ะ ดิฉันว่าเราเดินทางกันมาไกลมากตั้งแต่ชีววิทยาของกราม ไปจนถึงมนุษยวิทยาของความเชื่อเลยทีเดียว เพื่อให้ผู้ฟังเห็นภาพชัดเจน เรามาลองสรุปแยกแยะ เรื่องจริงกับเรื่องเล่ากันอีกสักครั้งดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
โอเค เรื่องจริงข้อที่หนึ่งตุ๊กแกโดยเฉพาะพันธุ์ทอเก้ที่เราเจอกันตามบ้านเนี่ย มันกัดคนได้จริง ๆ และเมื่อกัดแล้วมันสามารถเกิดอาการกรามล็อกกัดไม่ปล่อยได้จริง ๆ อันนี้วิทยาศาสตร์ยืนยัน
ถูกต้องครับ เป็นกลไกทางกายภาพของมัน
เรื่องจริงข้อที่สอง การกัดเป็นการป้องกันตัวเมื่อจนตรอกเท่านั้น และที่สำคัญคือมันไม่มีพิษ แต่อันตรายที่แท้จริงคือ แผลอาจจะติดเชื้อได้
ใช่ครับ นี่คือข้อเท็จจริงทางการแพทย์ที่สำคัญที่สุดเลยครับ
และสุดท้ายส่วนที่เป็นเรื่องเล่าหรือความเชื่อก็คือ เงื่อนไขที่ว่าการที่ตุ๊กแกจะยอมปล่อยปากนั้น จะต้องรอให้เกิดฟ้าร้องเท่านั้น
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใด ๆ มารองรับ จัดเป็นตำนานพื้นบ้านที่เกิดจากการตีความและบอกเล่าต่อๆกันมาครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปแบบฟันธงเลยก็คือ พฤติกรรมกัดแล้วยึดของตุ๊กแกนั้นมีมูลความจริง แต่เรื่องรอฟ้าร้องเป็นเพียงตำนานเท่านั้น ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริง ๆ อย่ามัวแต่แหงนมองฟ้าหาเมฆฝนนะคะ
โหโห สรุปได้เห็นภาพมากครับ สิ่งที่ควรทำไม่ใช่การรอโชคช่วย แต่คือการรับมืออย่างมีสติ และถูกวิธีตามที่เราคุยกันไป แล้วหลังจากที่มันปล่อยแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการไปล้างแผลด้วยสบู่และน้ำสะอาด แล้วใส่ยาฆ่าเชื้อ ถ้าแผลลึกมากก็ควรไปพบแพทย์ครับ
สรุปแล้วเรื่องราวของตุ๊กแกกัดไม่ปล่อยจนกว่าฟ้าร้อง ก็เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการผสมผสานระหว่าง ความจริงที่น่าทึ่งทางชีววิทยา กับจินตนาการและความเชื่อของมนุษย์นะคะ ความจริงก็คือมันกัดไม่ปล่อยได้จริง ๆ แต่ความเชื่อคือเงื่อนไขของการปล่อยที่ถูกผูกไว้กับปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ใช่เลยครับ และการเจาะลึกเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจให้เราได้คบคิดกันต่อยอดออกไปได้อีกนะครับ
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
คำถามแรกที่น่าคิดก็คือ มีเรื่องเล่าหรือความเชื่อในชีวิตประจำวันของเราเรื่องไหนอีกบ้างครับ ที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริง แต่ลึกๆแล้ววิทยาศาสตร์อาจจะเข้ามาช่วยอธิบายข้อเท็จจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังได้เหมือนเรื่องนี้ และคำถามที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ในยุคที่ข้อมูลมันผสมปนเปกันไปหมด ระหว่างข้อเท็จจริงกับเรื่องเล่า เราจะมีหลักเกณฑ์หรือวิธีคิดอย่างไร ในการกลั่นกรอง แยกแยะ และตัดสินใจว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อสิ่งต่างๆ ที่เราได้ยินมาครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ